Ligger der.
ให้ว่าแต่ใช้กรรมมะ
สวัสดีครับมาหาเห็ด
มาโอกรรมมาเทเลโฟนละ
สวัสดีครับมาหาเห็ด
<laughs> มาหาเห็ด
Ja, ja.
อย่า มาหาเห็ดพี่น้อง เอาอันมีดมาแล้วผัดไว้เทิงหลังตู้ป่าลืมเอามีดมา แล้วว่า
นิดหน่อย
<laughs> เล็กนิดหน่อยละว่า เป็นอย่างคือลืมมาจะเสียสันกลับไปเอาให้บ่บอว่าหาอยู่นี่เราจะไปปาดตีนมันอยู่บ้านเถอะน้องไหม นิดน้อยเธอก็สิเอาตีแล้วว่าเอาตัวสันบ่เอาเถอะคนอื่นก็เอาสันดอก เจอเห็ดมะนาว เห็นมะนาวดอกกำลังพอดีเลยพี่น้อง ปลายมันคือคืนเอาเหลือมม่องๆ ได้แล้ว ปีนี้ก็สิแย่ซะละว่านี่ ที่เจ้าว่าบ่ ฝนตกหลายๆเห็ดเน่าอยู่ใต้ดินก็บ่ค่อยหลายแหละโผล่ขึ้นมาไม่ได้ ฟินดูละปะ
Det er en dårlig sopp, tror de.
Nei.
Hæ?
Nei, ikke dårlig. Vær slik.
Oi. Hva er laus?
Ja, der er det ta opp. Skal skjære den råtta eller noe. En kjem hjem. ผู้ใดฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังก็มาบอกหน่อยเด้อ นอร์เวย์นี่ ออกทุกปีหลายคักแต่แม่เอม่าก็บ่เคยลองเลยจ้ะ ย่านได้กินเทื่อเดียวนะแม่ กินเทื่อเดียวเราบ่ได้กินอีกนะแม่เขาเจ้าก็จะเข้าใจอยู่ตัวบ่เนาะความหมายคืออีหยัง กินครั้งเดียวแล้วไม่ได้กินอีกอ่ะคน แต่เพิ่นก็เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่เด้ แต่ว่าบ่ลองดอก ให้ถ่ายใกล้ๆเด้อเทื่อคนรู้ ประมาณนี้แหละ
Nei, ikke
พี่บาท ฮะ
Ikke spise den.
ไหนล่ะเดฟอร์ลีอะไร
Nei, jeg vet ikke.
อืม
Vet ikke hva sopp det er.
น่ะอีอีหันล่ะ
Akkurat en rund ring.
ยะ วิดสันยับสันสมาลิงน่ะยักษ์แต่ ให้เจ้าเบิ่งนู่นนี่แม่มาบ่เห็น คุณสาวว่าเธอมาเบิ่งนู่นนี่เฮ็ดมันเป็นหยังมันก็เกิดเป็นวงกลมงามเลยเจ้าเห็นบ่แหม <laughs> เป็นวงกลมพุ่นเด้ งาม แต่ว่าเว้ากันว่าถ้ามันตรงนี้เงียบเข้ามานี่ก็เป็นหัวใจเลยนะพี่น้องนะวิดสลีกสันปะปะแตรคันแนทเบรียลิงน่ะยักษ์ไป อืม มันผู้ใดน้อมาโรยเม็ดเห็ดเสนี่ <laughs> เจ้าเคยเห็นเม็ดเห็ดอยู่บ่พี่น้อง อืม โอ้ยมันเป็นวงกลมไปนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ทำไมถึงหักง่ายจังก็เพราะว่า <laughs> มันถือมันถืออัน ทากกินนะพี่น้อง เนี่ยกำลังพอกินได้นี่ไม่แก่ หืมเห็ดคุลูอยู่ เห็ดคุลูคู่ค้นหานี่ <laughs> อันนี้เขาก็ว่าเห็ดไข่ด้วยจ้ะ เนี่ย เห็ดไข่นอร์เวย์แต่แม่เอ็มม่าบ่เคยกิน เขาสิบ่กิน แก่แล้วแก่เลยเห็นบ่คุณน่ะว้ายว้ายตัวทากพี่น้องคุณน่ะ มาเกือบไม่เอามือจับ ทากสีดำๆคุณน่ะตัวดำๆนะ โอ้ยแม่เอ็มม่า มัวแต่เลาะเที่ยวพี่น้องเอ้ย เห็ดก็แก่หนีจากหมดเลย วันนี้เจอเห็ด แม่เอ็มม่าเรียก เห็ดขี้แมงวันจ้ะเจอขี้แมงวันมันจะเกิดเป็นกลุ่มๆอืมบ่กำลังพอดีแกงเลยพี่น้องรุ่นนี้แกงแบบ แกงแซ่บมากอ่ะเพราะว่ามันยังไม่แก่ พี่น้องเห็ดอีหยังคืองามแถเบิ่งแล้วนี่ เป็นตาฮักแหมเอาเปาะไอ้แปะอยู่โอ้ย บ่แม่นดอก เอาแตะเอาเตาะไอ้แตะคือคนหานี่ คนคนหากัดเจ้าไว้นะจ๊ะ กะเตาะไอ้แตะเดดอกหนึ่ง อืม บอกให้คุณสาถ่าอยู่ข้างนอกคุณ แอวแล้วบ่ค่อยดีแล้วก็ได้ผัวก็ได้ ย่านเราเห็ดโอ่งแรงบ่ได้ <laughs> ก็เลยให้เราถ่ายอยู่ข้างนอก โอ้ยเสียดายพี่น้องเห็นไหมนี่มันเน่าแย่มันขึ้นลาแล้ว แต่แม่เอ็มม่าบ่เคยกิน เคยกินแต่กับเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าแกงเห็ดรวมก็มีเห็ดน้ำหมากเห็ดอีหยังแน่ล่ะ เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดแครอทนะจ๊ะแต่ถ้าแกงแบบเอามาแกงกินเองนี่เห็ดน้ำหมากแม่เอ็มม่าบ่เคยเด้อ อันนี้ก็เห็ดผึ้งขาลายไม่รู้แก่หรือยังดูก่อน โอ้ยได้อยู่พี่น้องได้อยู่เนี่ย เอาเอาเอา เนี่ย อันนี้เห็ดผึ้งขาลายอันหนึ่งอันนั้นแก่แล้ว อันนี้เบิ่งอันนี้ก็คิดว่าแก่แล้ว โอ้เบิ่งเด้อ เบิ่งก่อน โอ้ยแก่แล้วพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยดอกมันมีแมงกิน เห็ดน้ำหมากดอกนี่งามงามพี่น้องเนาะ งามไหมอะ ดอกนี่ เน่าไหมนี่เออบ่เน่า ย่านแต่มันเน่าฝนนะพี่น้อง ฝนตกดุ ก็กลัวเห็ดเน่า เนี่ยอันนี้ก็เน่าเห็นไหมนี่ เออใครอยู่ ดอกน้อยเน่า แต่ว่าดอกใหญ่ขึ้นมาบ่เน่า พ่อเอ็มม่าบ่แม่นอยากเมื่อแล้วบ่ ผิวปากอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นี่ ผิวปากก็เป็นสัญญาณว่า มาเด้อมาเด้อพอแล้วว่าได้เนาะ แต่เจ้าว่าบ่นะ งามงาม โอ้ยเสียงเครื่องบินไปใส่น้อเสียงเครื่องบินนี่ นายดูคันบะเลโกยามด่ะ
Å ja, skal det være.
Isko ja isko finne det som prater i ikke rett så myk ยุงพี่น้องเห็นบ่ยุง มิยุง
Ja.
โอเค
Ha det bra.
ฮะเด้
God sove.
ยะ
God natt.
กูนัส เพิ่นอัน สิไปเฮ็ดงานอะไรพี่น้องให้ให้เพิ่นย่างกลับไปนอนเพราะว่าเพิ่นสิเข้านอนทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยย่างฮอดบ้านก็ทุ่มห้านาทีพอดีเพราะว่าหยังแม่เอม่าให้เพิ่นเข้าห้องเข้าป่าน้ำที่แบบป่าที่แบบกลัวมีผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออกลัวมีผู้ชายเข้ามาหาเห็ด กลัวเขาแบบไม่ข่มขืนอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยเอาคุณสามาด้วยจ้ะทีนี้ตรงข้างหน้านี้เป็นที่โล่งแม่เอม่าไม่ค่อยกลัวก็เลยให้เราให้ผัวกลับก่อนให้เธอไปนอนซะเด้อเฒ่าซั่นดอก ว่าสิเฮ็ดโอ้มื้อแลงน่ะบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าผัวไปเฮ็ดงาน <laughs> คุณสิพาย่างไปเลยป่าทางหน้าเดี๋ยวบ่ได้แกงน้อยก็สิป่นพี่น้องมื้อนี้น่ะแต่ถ้าได้เยอะน่ะจะนึ่งแต่ว่าคิดว่าสิได้ป่นแหละป่นก็คือตำแจ่วแห้งเห็ดใส่ปลาทูด้วยก็ได้ใส่แต่เห็ดก็ได้ถ้าเห็ดสดๆนี่ก็จะหอม หอมคือเกาพี่น้องหอมหวานเห็ดสดๆใหม่ๆ เจอขาลายอีกแล้วเนี่ย เห็ดผึ้งขาลายอีกแล้วนี่แหละมองนี่ที่ให้คุณสากลับไปก่อนเพราะว่า มันไม่เป็นตะยานนะเห็นไหมมันโล่งใช่ไหมแล้วคนเขาก็มาเดินเล่นเดินออกกำลังกายยางเล่นน้ำพี่น้องมันก็เลยไม่เป็นตะยาน จะได้เห็นเล่าเมื่อ ก็สมซื่อได้พี่น้องเนาะขาลายอีหลีแต่ข้างนี้ขาขาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ากินไปแล้วก็เลยขาขาว นี่ก็ เจอแล้วเห็ดขี้แมงวันเนี่ย จะเกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกอ นี่จะเป็นหักง่ายมากๆเวลาเราแกง ก็พยายามอย่าคนเนี่ย เห็ดอันนี้เห็นบ่ เนี่ยพี่น้อง เห็ดอันนี้แหละคุณยายทองมานะ แม่ของแม่เอ็มม่านะเด้อเพิ่นมาเที่ยวนอร์เวย์เพิ่นตากไปได้ประมาณกี่โลเนาะคือแบบได้หลายโลคักนะพี่น้องแล้วตากแห้งไป เห็ดอันนี้ถ้าภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่าทรัคทรัคคันทะแลนก็คือ บ้านเขาก็ว่าเห็ดมันปูดำเนาะพวกแม่เอ็มม่าเรียกเห็ดเห็ดมันปูดำหรือว่าเห็ดมันปูน้ำตาลเนาะ เพราะว่าเห็ดมันปูสีเหลืองก็จะมีอีกแบบหนึ่งปกติป่าที่แถวบ้านแม่เอ็มม่านี่ไม่ค่อยจะเยอะได้จ้ะแต่มันจะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งขับรถไปประมาณ สองสาม โลอันนั้นก็พอมีให้เก็บอยู่แต่ว่าถ้าขับไปอีกหนึ่งกิโลนะพี่น้องจากบ้านแม่เอ็มม่าเยอะมากปีที่ว่าไอ้ ที่ว่าคุณยายทองมานะเพิ่นเพิ่นมาตากแห้งเอากลับนะพี่น้องปีนั้นแหละขับรถไปประมาณ กิโลหนึ่งอ่ะ อืม เห็ดอันนี้ โอ้ยแม่เอม่าบ่ได้เอามีดมาให้จังไหนวันนี้ เห็ดอันนี้เวลาเก็บนะแม่เอม่าจะใช้กรรไกรหรือว่ามีด แต่ไม่ค่อยไม่ได้ดึงเอาทีละดอก แต่ว่าแม่เอม่าจะดึงทีละดอกให้ดูนะจ้ะ เนี่ย ดึงทีละสามก็ได้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึง ถึง ถึงดึงทีละดอกไม่ได้ หรือว่าได้แต่ว่าไม่โอเค นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวแม่เอม่าจะเอาใกล้ๆก่อนนะคะ อืม นะ เพราะอะไร เพราะว่าเห็ดนี่นะ ถ้าเราดึงทีละดอกนะพี่น้องเพลินมากสนุก เก็บเพลินเก็บสนุก เพราะว่ามันขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไม่ได้ว่าเด้อพี่น้อง คือมันปูแบบปูเต็มพื้นเป็นพรมนะแม่แต่ที่เรา ว่าไม่ถนัดเพราะอะไร เวลาเราเก็บน้ำมัน แต่ว่าเวลาเราเอาไปล้างนะพี่น้องล้างแล้วก็ตัดขานะคือใช้เวลาเป็นสามสี่ชั่วโมงคนเด้อถ้าได้หลายนะแม่เอม่าก็จะแลกรรไกรหรือว่า เอามีดนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะบ่มีดเนี่ยตัดตรงนี้ไปเลยนะเห็นบ่เนี่ย ตัดตรงนี้กรรไกรตัดแป๊บมีดตัดปั๊บเลยพี่น้อง เออเฮ็ดอันนี้นะ นั่นละ ถ้าทีละดอกนี้ไม่ได้การช้าด้วย สิเก็บไปก่อนเด้อแต่ว่าถ้าเห็ดอันนี้ถ้ามันเคยออกตรงไหนนะปีจะต่อมาก็จะออกที่เก่าจ้ะทรัคคันทแลนเนาะ จะเก็บให้ดูก่อนทีละดอกเพราะว่าไม่ได้เอามีดมา เก็บให้เบิ่งก่อนเด้อ เราพยายามอย่าเหยียบเขาเด้อเวลาอันเนี้ยไม่ใช่สงสารเขานะเพราะว่าครั้งหน้าแล้วก็ จะมาเก็บไปรับทานเหยียบแล้วเขาจะไม่โตเขาจะได้สมอลเล่เนาะจ้ะ ที่จริงแม่เอม่าก็ไม่อยากเก็บทีละดอกหรอก อยากย้าวย้าวเลยห้าวห้าวเอาเลยนะพี่น้อง แต่ว่าอยากเก็บให้ ให้เจ้าเบิง บางคนไม่อยากเบิง ก็เปิดทิ้งไว้ให้แม่เอม่าได้ชั่วโมงก็ได้นะคะ <laughs> เปิดทิ้งไว้ก็ได้ค่ะเหมือนที่แม่เอม่าทำให้เพื่อนๆทุกคนที่เปิดทำ YouTube ด้วยกันนะจ๊ะพี่น้อง เปิดไว้แล้วก็จะอาบน้ำทำโอทีกับคุณสา หรือว่าจะไป ทำสวน ดอกไม้ โอ้ sorry ว่าจะไปทำสวนดอกไม้ หรือว่าจะไปทำสวนผักอะไรเงี้ยก็ทำไป พอกะแล้วเวลาว่าเขา จะจบแล้วก็ขึ้นมา ดูนะพี่น้องถ้าเขาสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีแล้วก็ตั้งเวลาที่นาฬิกาอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ลงไปทำงาน เสร็จแล้วก็ขึ้นมาอ่ะเขาจบแล้วก็มาเลื่อนเลื่อนดูว่าเขาพูดอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็มาเม้น อืม ถ้าเปิดมีน้ำใจให้กันนะก็คือ มันดูให้กันไม่ได้อยู่แล้วมันบ่พี่น้อง เออ เดี๋ยวนี้คนทำคลิปเยอะ จะมาเปิดดูให้กันนะไม่ได้หรอก แบบเปิดแล้วนั่งดูต่างคนก็ต้องมีภาระหน้าที่เนาะ แม่เอม่าก็เข้าใจด้วยจ้า เราเป็นช่องน้อยๆเรายังไม่ใหญ่เราก็ต้องดูให้เพื่อน แต่ถ้าเป็นช่อง ช่องที่ใหญ่ๆดังแล้วเหมือนช่องแม่เอม่าเงี้ยก็ ก็โอเคอย่างเงี้ย <laughs> เว้าเล่นนะพี่น้อง ช่องแม่เอม่าก็ไม่ดัง ยังไม่ดัง ก็จะพยายามดัง จะพยายามแบบช่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย แม่เอม่าก็จะทำอย่างนี้แหละค่ะ วิธีนี้แหละให้เพื่อนๆเปิดว่าเปิดเอาไว้ เวลาทำอะไรเสร็จแล้วก็ค่อยมาเลื่อนๆแล้วก็ตอบเม้นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจบแม่เอม่าก็คือจะบอกว่าจบเลยนะจ๊ะ ดูคลิปให้เพื่อนนะ ถ้าอันไหนไม่จบก็คือ ไม่ได้บอกว่าไม่จบ แต่ก็จะบอกว่าอุ้ยอันนั้นน่ากินอันนี้น่ากิน เพราะว่าแม่เอม่ายังไงก็จะดูให้ ห้านาทีขึ้นอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง ถึงจะไม่จบนะ ถ้าอันไหนมันยาวอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เกือบมาบ่ทันพี่น้อง ไม่ใช่ว่าแก่นะ เกือบมาไม่ทันก็คือ เกือบมาไม่ทันทากนะ เห็นบ่ <laughs> ทากกินเกือบเบิดไหม ข้างนี้ยังสวยอยู่ ข้างนี้แหว่งไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ข่อยบ่สนข่อยเอาคือเก่า เอาไปแกงไปหั่นแล้วก็ไม่รู้หรอกนะว่าเห็ดมันแหว่งนะพี่น้อง มาเจอเห็ดแต่กินไม่ได้คือเก่า แต่ว่าจะทาทำให้ดูอันนี้เด้อเนี่ย นี่แหละโรงเรียนอนุบาลที่นอร์เวย์ พี่น้อง ถ้ามันใกล้ป่าใกล้อย่างส่วนมากก็จะใกล้ป่าเนาะเขาก็จะมาทำซุ้มเพิงให้เด็กเล่นกัน โรงเรียนอนุบาลเขาก็ประมาณสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมงเขาจะก็จะพาเด็กน้อยมาเล่นเนี่ย แต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนแม่เอมาก็เป็นครูเนาะ ก็ได้มาจูงแขนเด็กเล่นอยู่นะจ๊ะ เห็นบ่ เนี่ย บ่แม่นว่าเพิ่นมาใหม่ ไม่ใช่ว่าเขามากากบาทหมายไว้ เห็ดฉันนะ อย่ามาเอานะบ่แม่นเด้อ <laughs> พูดมองบ่เป็นตาย่าน ก็เลยคุณสาเลยบ่ได้มานำ เจ้ามือสิมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่โพนเขาอยู่พุ่นเด้อ ลูกเขาลูกนั้นนะ รอให้ว่างๆก่อน ได้แล้ว นี่สิได้พี่น้อง เน่าบ่นี่คิดว่า ดอกหยังกันเนาะเด็กน้อยนี่เนาะ อีแอดอีแอดนี่ ปีนี้ แย่ขนาด หน้าร้อนปีนี้พี่น้องมีแต่ฝนตกแหม เห็ดก็เลยแย่ไปด้วยบ่ค่อยมี อัน ทางอื่นของนอร์เวย์แม่เอม่าบ่รู้เด้อแต่ว่าแถวที่แม่เอม่าอยู่ทางนอร์เวย์เนี่ยแย่ เพราะปกติเนี่ยตอนนี้มันใกล้หน้า høst แล้วนี่ น่ะถ้าเจ้าเห็นบ่ คือใบไม้มันเริ่มหล่นหลายแล้วนี่ ปกติถ้าใบไม้เริ่มร่วงเยอะขนาดนี้แม่เอม่าได้แช่ช่องฟิตน่ะหลายโลแล้วพี่น้อง อันนี้แค่กินก็ยังยากเลย เบิ่งเด้อว่าดอกนี่สิเน่าบ่ เหมือนมันจะเน่าเด้นี่ อืม โอ้ยเน่าพี่น้องเสียดาย จะกลับบ้านแล้วเด้อ แต่ก็ยังเห็นอยู่ หนึ่งดอกสองดอกสามดอก อ่ะเน่าดอกนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ลืมเอามีดมาอย่างเงี้ยก็จะ ล้างลำบากหน่อยได้พี่น้องเพราะว่าดินตรงรากมันน่ะมันจะมาถือดอกมันเนาะ อันนี้คือเห็ดถ่านบ้านเฮาบ่ให้เจ้าว่า แม่ เหมือนเห็ดถ่านเนาะเกิดทุกปี แต่ว่าแม่เอมากะบ่ได้กินหรอกว่า แต่ดอกมันงามคักพี่น้องที่เจ้าเบิ่งมื้อนี่ มันเห็ดถ่านหรือเปล่าปกติเบิ่งอัน คลิปคนไทยหา เห็ดถ่านมันก็ดำกว่านี้บ่แม่นติ <laughs> นะมาถึงบ้านแล้วมาตัดขาบัดนี้นะ เจ้าเบิ่ง ขาตัดขา ออกหลายเด้อเนาะนั่นเนาะ ผึ้งขาลายอันเนี้ย ผึ้งขาลาย มันก็ เห็ดผึ้งขาลายนี่ ขาไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ก็เอาอยู่เด้อ ที่แรกแม่เอม่าว่า อยากจะตำป่นแห้งไหมพี่น้อง แต่ว่าบ่ตำแล้วล่ะบ่มีเวลาตำ อืม ถ้าบ่ตำ ว่าตำแบบป่นแห้งแต่ว่าจี่เอาเลยพี่น้องจี่ไฟหอมๆนะแม่ บ่มีเวลาจี่ไฟแต่ว่ายังอยากป่นอยู่ เพราะว่าแกงแกงนี่โอ้ยพ่อแว่ว่าซั่นแกงนี่ก็กินไปแล้วสองสามรอบเนาะ แต่ว่านึ่งยังไม่ได้กินเพราะว่าได้หลาย ตำป่นแห้งนี่อยากกินอยู่เนี่ย จี่หอมๆใส่ไฟเนาะ ต้ม ต้มแล้วก็มาป่นแห้งแม่เอม่าบ่ค่อยมักมักจีไฟแต่ว่าบ่มีเวลา ถ้าเอ่อถ้าตำป่นแห้ง รอบนี้ซิมย่านไม่ได้แม่นต้มอยู่พี่น้อง ต้มมาเห็ดป่นแห้งเลยไหมจีนี่ก็สิจีบ่ได้โอ้ยขาบ่งามหลายนี่พี่น้อง ขาเบาๆออกก่อน อันนี้ไงเห็ดเอพริกซบ พริกซบแล้วก็ มันนี่ตัดออกตัดออกเลย กำลังอ่อนๆพี่น้องเอ้ยแกงแซ่บ พริกซบ คนชอบก็ห้าดาวนะคนไม่ชอบก็สาม แต่แม่เอม่าขั้นอ่อนนี่กินเยอะขั้นแก่ๆนี่จ้ะ ก็ไม่อร่อยเนาะไม่ว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นคนเป็นอะไร ของแก่แล้วมันก็ไม่อร่อยโอ้ยขาแย่มากเลยขาไม่งาม ตัดทิ้งเบิด นี่ไงเห็ดมะนาวน่ะ ไม่งามเลยพี่น้อง แต่ดอกเขาก็งามอยู่นะ เอาดอกเขาก่อนเสียดาย ปีนี้ป่าไอเห็ดมันอึดนะพี่น้องเนาะเห็ดมันอึดเอาโลด เนี่ยเห็ดมะนาวเขาก็จะทำอย่างนี้ นี่ เมือกข้างบนนะ เห็ดปวกก็มีด้วยพี่น้อง นอร์เวย์แต่ว่าเมือกนะเมือกจะเยอะมาก แม่มากเคยได้ มาครั้งหนึ่งเยอะมากเอามาแล้วก็มา ต้มเข้าช่องฟิตเอาไปมาก็กินไม่ทันแต่พี่น้อง ได้ทิม คือเมือกมันหลายก่อนเห็ดปวกเห็ดปวกก็คือเห็ดผึ้งอาบ่โทษที เห็ดอย่างก็คือเห็ดโคนบ้านเฮาน่ะพี่น้องเห็ดโคนนะอืมเมือกมันเยอะดอกมันก็ไม่คล้ายบ้านเราได้แต่ว่ามันเกิดเป็นกลุ่มเหมือนกัน ไม่ได้เรียกว่าเป็นกลุ่มเลยเนาะเป็นแผ่นเลยนะแม่เหมือนเหมือนอันเหมือน พรมปูที่พื้นดินน่ะพี่น้องอืมเห็ดเพิงแต่ว่ามันมีอีกป่าหนึ่งที่ว่าขับไปชั่วโมงหนึ่งน่ะส่วนนั้นกับไอ้น้อยว่าเมื่อนาจะขับไปหาเห็ดทั้งพุ่น ขับรถชั่วโมงหนึ่ง อืมอืม เนี่ยรุ่นนี้แกงอร่อยเนี่ยเอ้ย เห็ด เห็ดพริกซุป เห็ดขี้แมงวันขี้แมลงวันแม่มาว่า เห็นบ่ดอก ที่ว่าทากิน ข้างหนึ่งแหว่งข้างหนึ่งยังสวย อันนี้ก็ เห็ดไอ้นั้นที่แม่มาว่าทรักทรักคันทะเลนน่ะ อืมเห็นไหมนี่ อ่าบางคนเขาเอามาเขาจะฉีกเลยพี่น้องเขาจะฉีกตรงนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีหนอน หนอนหนอนก็คือหนอนที่มันแมลงที่มันเกิดจากหนอนนะแม่เอม่าบ่ฉีกเด้คิดว่าถ้ามันอยู่ในนี้ก็กินไปเลยจ้ะเพราะว่าเฮาก็ทำแบบว่าเฮาบ่รู้เนาะคันฉีกแล้วมันก็แบบ คือมันจะเป็นมีอะไรบายมันจะเป็นอะไรที่งานเยอะมากนะพี่น้องบ่ได้ว่าสิฉีกหัวมันได้อันนี้ฉีกให้เบิ่งซื่อๆเด้อ มันจะมีตัวหนอนเขาว่ามันจะมันจะหลบครับหลบภัยเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะแต่ว่าแม่เอม่าบ่เคยฉีก ขยะแต่มันกินเป็นอาหารรสนะ ป่นก็อยากป่นแกงก็อยากแปลงแกงพี่น้องเอ้ยจังไหนละบัดนี้ อันนี้ก็ว่าจะไม่เอาหรอกนี่แต่ก็อยากได้เขาอยู่นี่ เห็นไหมนี่ แม่เอม่าเซียน ตัดขา โอ้ยว่าสิบ่ตัดดอกมันยาวแหม อืมว่าสิบ่ตัดในเบิ่งให้เบิดแต่ว่าก็อยากให้เบิ่ง อืม ตัดต่อตัดต่อไว้ๆอะนะ อันนี้ ดอกหลุดไปทางใดแล้วบุเนี่ย แฝดเนี่ยอันนี้เนี่ย แฝดแต่ดอกเล็กดอกเล็กๆดอกไม่สวยเลยอันนี้ อืม ดอกหลุดอีกแล้วโอ้ยอันนี้ก็ไม่งามพี่น้องขาเป็นหนอนทิ้งไปเลย มาไปล้างก่อนนะ ไปล้างก่อน อัน ล้างน้ำไปแล้วน้ำหนึ่ง ต้มต่อ กะซีเอาเทอีกทิมอีกน้ำนี่แล้วก็จะใส่บักพริกใส่ปลาแดกได้บัดนี้ไม่เฮ็ดป่นป่นเปียกเนาะบ่แม่นป่นแห้ง สิเฮ็ดอันเคป เคปญี่ปุ่นต่อได้บัดนี้พี่น้องเฮ็ดเคปญี่ปุ่นต่อให้ ให้ลูกให้เต้าก่อน อันนี้ต้มสองน้ำสองน้ำแล้วเทน้ำทิ้งกัน ใส่ปลาแดกแล้วก็ ใส่บักพริกเลยเด้อ เห็นบ่ คิดว่าบ่ได้ป่นดอกมื้อนี้มื้ออื่นพู้นล่ะ จ้าขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่เอม่าด้วยจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย เคปเคปญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นสาวไทยคนอีสานทำ แม่เอม่าทำจ้ะ ที่เพิ่นเอามาให้ที่เพิ่นเอาให้ที่ไปทำบุญนั่นแหละคนไทยเขาจะกลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้วเขาเลยเอาให้ มาทำเอง ขอบคุณหลายๆอีกรอบนึง เห็ดน้ำเห็ดน้ำเห็ดเรียบร้อยแล้วก้ามาเห็ดอันนี้ให้ลูกคือว่านะพี่น้องเมื่อกี้นะให้พี่เอ็ดไปแล้วอันมีใส่แต่ว่าเอ็มม่าบ่เอาใส่หยัง อ่าที่ว่าเขาเจ้าเอาให้แล้วจ้ะพี่น้องเอาให้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นโรงทานโรงทานในร้าน โรงทานโรงอื่นนะเขากลับเบิดแล้วไหมพี่น้อง เออเขากลับเบิดแล้ว แต่ว่าโรงทานร้านเค็มเนี่ยคนยังต่อแถวอยู่มันแซ่บ <laughs> โอ้ยข้าแต่จับกล้องที่จริงแม่มากก็เฮ็ดงามอยู่เด้อ อืมข้าแต่จับกล้อง แต่โรงทานอันเนี้ยคนต่อแถวมันอร่อยแล้วก็เหลือโรงทานสุดท้ายที่ยังไม่เก็บนะแม่พี่น้องเขาเจ้าก็เลยให้อันนี้มาว่าให้เอาน้ำเนี่ยมาทำที่บ้านก็ได้น้ำที่เขาเจ้าผสมเครื่องแล้วนะแม่ก็มีเอาหลายคนอยู่จากพี่น้อง อืมก็ขอให้เพิ่นได้บุญหลายๆเด้ออันนี้ไว้ให้เอ็มม่าเอ็มม่าบ่มักใส่หยัง ต้มเห็ดแล้วแล้ว เนี่ยตำป่นแห้งเด้อไม่ใช่ซุปนะไม่ได้ใส่ข้าวคั่วถ้าใส่ข้าวคั่วมันก็จะเป็นซุปแต่อันนี้เป็นป่นแห้งเห็ดอันนี้ก็คือผักจากสวน มีต้นหอมอืมผักแพรว ผักชีลาวผักชีไทยอ้าวลืมเอาผักชีไทยมาต้นหอมผักชีมาเดี๋ยวลงไปอีกเลยเนาะฮะไอ้ข้าเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ไงพืชผักสวนครัวของเราลงมาเอาต้นหอมผักชีก่อนเมื่อกี้เนี่ยเอาแต่โหระพาเนี่ยเพิ่งเด็ดไปเมื่อกี้เนี่ยโหระพาแล้วก็ ต้นหอมเห็นบ่ แล้วก็ผักชีลาวเอาไปเมื่อกี้แล้วก็เออสะระแหน่ก็มีแต่ว่าสะระแหน่บ่ใส่ตรงนี้ นี่ไงต้นหอมผักชีมันเป็นดอกแล้ว มันก็เลยลืมพี่น้องมันอยู่คนละกระถางนะ ผักก็งามงามผักสลัดเห็นบ่ บ่มันมีต้นเดียวแล้วอยู่ซ้ายมือก็มีอยู่ นี่ไงแล้วก็ลิเอาแต่ตรงนี้นะคะมันจะได้ป่งขึ้นมาอีกนะ อืมหิวข้าวก็หิว เนี่ยจะถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งโอ้อย่าดึง คุณสาตัดอัน ตัดหญ้าเมื่อวานนี่พี่น้อง ตัดหญ้าให้งามงาม <laughs> อิซาดูชาลดกลาสอีก็ พุ่นน่ะดอกบานชื่นฝรั่งแม่มาให้งามบ่ เรียกว่าสิปลูกสุดเพิ่นได้แม่มาใส่อันอีกอันหนึ่งใส่พันธุ์ชนิดหนึ่ง ดอกไม้นะ แล้วปีหน้าเนี่ยว่าสิปลูกให้เป็นสีเดียวกันไปเลยไม่ต้องซื้อค่ะ ซื้อแค่ งวดแรกนอกนั้นเราก็เอาเม็ดมัน มาปลูกเองนะตัดหญ้า อันนี้ผักสะระแหน่นี่แม่เอม่าไม่กินเด้อเอาไว้ใส่พวกน้ำต้มใส่น้ำชาน้ำอะไรกินมันมีแห้งมันเป็นมันเป็นกลิ่นเป็นรสชาติไมมิ้นน่ะอันที่แม่เอม่ากินโน่นอยู่ทางซ้ายมือน่ะแต่ว่าบ่บ่เอาใส่ดอกมันหลายแล้วผักหอม สลัดเป็นดอกกับปานนี้กินบ่ทัน ใส่เครื่องปรุงแล้วแล้วก็ใส่ผัก ผักทุกอย่างจากสวนของเราแล้ว วันนี้ป่นไม่ได้ใส่ปลาด้วยจ้าใส่แต่เห็ดมื้อนี้นะ ป่นแห้ง แห้งเห็ดป่นเห็ดแห้ง เสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้ บวบฝรั่งแล้วจ้ะชุกที่นี่ที่จริงแม่เอ็มม่าก็ชอบกินดิบอยู่เด้กินดิบก็ได้กับปนกับอย่างแต่ว่าอันนี้มันหมากมันแก่แล้วพี่น้องก็จะมาลดราคา ลดราคาเหลือสิบโคนหมากใหญ่ก็เลยต้องลวกลวกหรือต้มมันเละเปะอยู่ อ่า ฮ่าฮ่าน่าทานไหมคะ อันนี้ทอดกระดูก ทอดกระดูกให้เอ็มม่า มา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 กินอัน ซุป ไหน มานะจ๊ะมากิน อันป่นแห้งแต่ว่าบริจีต้มเอา ป่นแห้งเห็ด สี่กษัตริย์รวมกัน แต่เป็นเห็ดที่กินได้เด้อจ้า เพราะว่ากินมาหลาย ปีแล้วเนาะเอ็มม่า นั่นน่ะแซ่บบ่เอ็มม่า มากินข้าวกับหมูทอด กับทอดหมู อากาศสุดยอดมากๆมื้อนี้แม่